ถึงวันนี้นี่ครบ สิบ วันแล้วนะคะสำหรับแนวทางการรักษาเจอแจกจบเพราะว่าเขาใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเป็นระบบเจอแจกจบที่ใช้ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวไม่มีอาการหรือว่ามีภาวะเสี่ยงน้อยเนี่ยนะคะถ้าตรวจ เอ ที เค เจอแล้วผลบวกติดเชื้อก็สามารถเข้าสู่ระบบการรักษาติดตามอาการแบบผู้ป่วยนอก โอ พี ดี เนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีคุณหมอโทรศัพท์ติดตามประเมินอาการนะคะซึ่งเป็นการประเมินอาการของแพทย์จากโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลคุณผู้ชมอยู่ถือว่าเป็นระบบแยกกักตัวที่บ้านนะคะยาอะไรก็ส่งไปให้คุณผู้ชมที่บ้านเป็นระบบใหม่ที่ประกาศใช้ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อที่จะลดภาวะการเข้าไปโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลนะคะซึ่งระบบนี้โรงพยาบาลสนามสถานกักตัวในชุมชนก็รองรับด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราขยายกันหน่อยก่อนจะขยายทำความเข้าใจคุณผู้ชมก่อนเพราะว่าเชื่อว่าหลายท่านวันนี้พอเจอว่าตัวเองติดเชื้ออาจจะยังงงๆคือเคยคุยกับคุณหมอหลายๆท่านบอกก่อนติดเชื้อพอรู้ค่ะดูข่าวพอรู้แต่วันหนึ่งติดเชื้อแล้วมันมันงงเหมือนกันทำยังไงดีสามช่องทางที่คุณผู้ชมจะสามารถบอกว่าตัวเองติดเชื้อแล้วเอาตัวเองเข้าสู่ระบบการรักษาโดยขึ้นทะเบียนกับสปสช.นี่คือสามช่องทางบนหน้าจอช่องทางแรกคุณผู้ชมกดโทรศัพท์ค่ะ หนึ่งสามสามศูนย์สายด่วนสปสช.แล้วกดต่อหนึ่งสี่ช่องทางที่สองเชื่อว่าหลายท่านสนใจสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปเข้าไปในเว็บไซต์แล้วคีย์ข้อมูลเองส่วนช่องทางที่สาม แอด ไลน์ Official ของสปสช.ค่ะที่ แอท เอ็น เอช เอส โอ เลือกเมนูบริการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วก็กดคีย์ข้อมูลให้ตัวเองเข้าสู่ระบบแล้วระบบนี้จะทำให้คุณผู้ชมสามารถดูแลตัวเองรักษาตัวเองแบบ Home Isolation ที่บ้านได้ระหว่างอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างคุณผู้ชมก็ต้องแยกกักตัวที่บ้านสมัยก่อนสองอาทิตย์ใช่ไหมคะ สิบสี่ถึงสิบห้า วันตอนนี้โอมิครอนยุคนี้เจอจ่ายจบเนี่ยนะคะแยกกักตัวที่บ้านเจ็ดบวกสามค่ะ การแยกกักตัวที่บ้านพอเข้าสู่ระบบคุณผู้ชมจะได้รับยาคุณหมอโทรไปติดตามอาการภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะทีนี้ถ้าเผื่อว่ารักษาที่บ้านแล้วดูเหมือนว่าการติดตามอาการพบว่าคุณผู้ชมอาการแย่ลงไปจะมีระบบในการที่จะประเมินผลเพื่อส่งคุณผู้ชมที่มีอาการรุนแรงหรือว่าอาการทรุดลงไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนี่เป็นระบบสปสช.เจอแจกจบที่เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งมีนาคม